ผมพูดไม่ชัดฮะ
เออน้องขายดอกมะลิ
นอนนี่
เหรอ
หา
โอ้ กลางคืนทำอะไรครับ
เอ็นนอน
ฮะ
เอ็นนอน
กินน้ำร้อน
เป็นนักร้องอ๋อ
เป็นนักร้อง
หาเอ็นนอน
เออ ถ้าพี่ตองสนใจจะติดต่อไปร้องเพลงได้ไหม
ได้อ่ะพี่โทรมาเลย
เบอร์อะไรครับเบอร์โทร
อ๋อนั่นนี่ศูนย์
เบอร์โทรติดต่อได้
หา
เบอร์อะไรครับ
อ่ะศูนย์แปดเก้า
อะไรนะ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
หาศูนย์แปดเก้า
อะไรอีกฮะ
เจ็ดสี่เก้า
อะไร อะไรนะน้อง
เจ็ดสี่เก้า
เจ็ดสี่เก้า
อ่าแล้วก็เจ็ดสี่เก้าเก้า
มาทำไมไอ้โทรมาฟังเบอร์โทรก็นี่ ไอ้ยา เฮ้มีพลูไหมน้อง ไป มึงจะมาถามหาอะไร ศูนย์แปดเก้าเจ็ดสี่เก้าเจ็ดสี่เก้าเก้า
หาพี่โทรได้
เออ
โทรได้ตลอด
หาโทรได้ตลอด
แล้วเบอร์นี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงจะไหมครับน้องเปิดเอาไว้
มันมีอ้อ ไม่มีคลื่นมีโนอีกนิน
อะไรนะ
โนอีกนิน
อีกซิม
อัน
ซิมน้นเบอร์อะไรฮะ
อันนี้ศูนย์แปดหก
ทำไมเบอร์เป็นแบบนั้นน่ะแก้ว
อากาศเย็นๆเลยดึก
เบอร์โทรอะไรเปลี่ยนตามอากาศ
เอ็ดศูนย์แปดหก
ๆศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
อะไรอีกครับ
อีเก้าเจ็ด
สี่เก้าเจ็ด
อ่า
และอะไรอีกครับ
เจ็ดอีเก้าเจ็ด
เจ็ดสี่เก้าเจ็ด
อ่า
โอ้ยวาย ไม่รู้ว่ากูถ้าโทรกูโทรเบอร์แรกจนติดนั่นแหละ กูชอบไอ้เนี่ยที่ตาท่านู้นแหละ เจ็ดสี่เก้าเก้าเออฟังแล้วมันโทรสะดวกดี
แสดงว่าพี่นี่โชคดีที่เจอน้อง
หายศดีแล้วไอ้น้อง
ไอ้ยา ดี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  ได้เมียสักคนเว้ย
ต่อไปจะอยู่ด้วยกันรักกันตลอดไป
นะน้อง
หา
ไอ้ยา คนสวยครับ
หา
ถ้าพี่ได้แต่งงานกับน้องเออพี่อยากมีลูกสักคนน่ะแต่ถ้าน้องพี่ถามหน่อยแต่ถ้าแต่งงานกับพี่น้องสามารถมีลูกให้พี่ได้ไหม
ได้อ่ะ
กี่ปีครับกว่าจะจะเกิดได้เนี่ย
อ่ะสามเดือน
ทำไมสามเดือนน่ะ
น้องน้องท้องไว้อกแล้ว
อุ้ย มันลูกใคร
โชคดีแล้ว
โชคดีแล้ว
น้อง
ฮะ
พี่อยากมีลูกนะ ถ้าได้ลูกต้องหาลูกอ่าสักอ่า
อยากได้ลูกสาว ได้ลูกสาว
เออได้ลูกสาวสักคน
ชื่อไงดีไอ้โถได้ลูกสาวอ่ะ ชื่อไงดีแก้วได้ลูกสาวต้องตั้งชื่อว่าเด็กหญิงสมศักดิ์
ลูกสาวเฮียได้เด็กหญิงสมศักดิ์ ชื่อไอ้หวานหวานสิ
ชื่อไอ้หวานหวาน
เออลูกสาวต้องชื่อหวานหวาน
ชื่อไงอ่ะ
ชื่อน้องไงเดียน้องน้องกล้วยเชื่อม
อ้าว น้องบอนทองพ่อ ป้าใจเรื่องกิน
เออได้แต่งงานต่อไปอยู่กันมีความสุข
รู้แหละทองได้กับสาวผู้หญิงคนนี้ว่าเวลาออกลูกมาต้องอยู่แปลก